ถนนทอดยาวสองเท้าก้าวเดิน เมื่อไกลเกินฝันใจมันท้อ ผู้คนมากมายวุ่นวายไม่เคยพอทำไมหนอต้องดิ้นรนสู้ไป เมื่อชีวิตยังมีต้องสู้ต่อ จะไปขอใครทำไมมือเท้าดี สิ่งหนึ่งนายังมั่นคงอยู่ในใจดวงนี้ต้องอดทน อย่าไปท้อ เมื่อชีวิตเราคือการก้าวเดิน ให้เพลินกับฝันอย่าหวั่นไหว ทุ่มเทพลังไปทางหัวใจหากเหนื่อยนักพักกายอย่ารีบเกินหากไม่ตายสู้ไปอย่าไว้วันสักวันฝันของเธอจะเป็นจริง ก้าวตามฝันด้วยใจที่ไม่หยุดนิ่งเธอรักจริง ต้องมั่นคง
ตื่นเต้นนิดหน่อยเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านกระบวนการนะครับวัด ไวตัลไซน์ต่างๆนะครับความดันก็ปกติ นะครับตอนนี้ก็ได้ลงในแอปลงใน ซักประวัติเรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมตัวฉีดนะครับ
ฝันอยู่บนนั้น อยู่บนฟ้า
ก็สบายดีครับไม่มีอะไรไม่เจ็บ นะครับก็ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการ รอดูอาการนะครับสามสิบนาทีหลังจากที่ฉีดไปนะครับ ก็คิดว่า ไม่ค่อยมีปัญหานะครับนี่ก็ขอเชิญชวนนะครับ ท่านใดที่ อยู่ในลิสต์ของการ ฉีดวัคซีนนะครับ อยู่ในรอบนี้หรือรอบต่อไปนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ มารับบริการวัคซีนนะครับฉีดดีที่สุดนะครับขอบคุณครับ
ปกตินะคะ ไม่มีอาการปวดหัวไม่วิงเวียน สบายสบายอยู่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ ฉีดแล้วยิ้มได้อยู่นะคะ
ไม่รู้สึกว่ามีการแทงเข็มเข้าไปในร่างกายเลย คุณหมอมือนิ่มมากครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังสบายดีอยู่ครับ ไม่มีอะไรที่ บ่งชี้อะไรนะครับว่ามีการแพ้ตอนนี้สบายดีครับสู้ๆครับแล้วก็ท่านที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดก็ขอเชิญชวนมาฉีดได้ทุกคนนะครับครับขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของชาวคปสอวานรนิวาสนะครับ ที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเราได้รับวัคซีนมาจำนวนหนึ่งนะครับถือว่าเป็นล็อตที่สอง ที่ได้มาบริการพวกพวกเราชาวสาธารณสุขที่เป็นด่านหน้านะครับก็หวังว่า ทุกคน ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ที่เราได้รับวัคซีนล็อตนี้มานะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเรา นะครับ หลังจากฉีดไปแล้วผมเป็นรุ่นที่หนึ่งนะครับ เชื่อว่าวัคซีนนี้ปลอดภัยนะครับปลอดภัย คง คงฝากประชาสัมพันธ์ไปยังกลุ่มอื่นๆด้วยนะครับว่าวัคซีนซีโนแวคหรือวัคซีนอื่นๆที่ทางรัฐบาลหรือทางกระทรวงสาธารณสุขได้นำเข้ามาสู่ประเทศของเรานั้นปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านครับขอบคุณครับ